ตอนแรกเป็นไฟ XENON
ครับ
แล้วก็ บาลาดก็ขาดบ่อยมันไม่เสถียรเปลี่ยนมามามาเปลี่ยนบ่อยมาก
ครับ ครับ ครับ
จนทางร้านแนะนำว่าเออพี่ลองเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ไหม
ครับผม
ยี่ห้อ GPNE
ครับ
ประกันก็ดี
ครับ
มีลุ้นแคมเปญ iPhone ด้วยนะครับเขาก็เลยบอกแนะนำเราก็ลองดูใช้แต่ใช้มาไม่มีปัญหาเรื่องไฟไม่ติดดับข้างตาบอดข้างนึงไม่มีเลยนะครับแล้วก็ใช้งานราบรื่นมากครับผมแล้วก็ไฟไม่แยงตาด้วยครับ
ครับ อืม ครับผม ครับผม ครับ อ่า แล้วความแตกต่าง XENON กับ แอล อี ดี มันแตกต่างกันไงพี่
ในเรื่องของการสะท้อนถนนต้องบอกว่าเห็นชัดยิ่งตอนเราเห็นหน้าฝนเนี่ยถ้าเกิด
ครับ
XENON เนี่ยเวลาถ้าเกิดสมมติบางคนใช้หมื่น เค หมื่นสองพัน เค อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เจอฝนจริงๆก็มองไม่เห็นแล้วแหละแต่อันเนี้ยคือเห็นยังเห็นพื้นถนนชัดอยู่เลยนะครับการสะท้อนถนนดีมากครับผม
ครับผม ครับผม อันนี้บอกก่อนนะครับ ไม่ได้เตรียมนะครับ อันนี้เป็นแค่หลอดนะครับ ยังสว่างขนาดนี้ ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์จะขนาดไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอมอบรางวัลก่อนเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ อันนี้รับจริงนะครับ ไม่ใช่หน้าม้านะครับ
ครับผม
อยากให้คุณฝ้ายนะครับ ฝากถึงคนที่ยังใช้ไฟเดิมอยู่
ครับ
แล้วอยากจะอัปเกรด มีอะไรอยากจะบอกเขาบ้างครับ
คือถ้าถ้าคิดจะอัปเกรดไฟนะครับผมแล้วแบบว่าไฟมันไม่สว่างมองถนนยากนะครับผมแนะนำว่าไฟ แอล อี ดี ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีดีดีกว่า XENON ที่เราที่เราใช้มาเนื่องจากเคยใช้
ครับ
XENON มาก่อนก็เลยรู้ว่าปัญหาของ XENON คืออะไรแต่พอมาใช้นี้ปุ๊บปัญหาเหล่านั้นมันไม่มีเลยแล้วก็คุณภาพดีเสถียรนะครับแล้วก็ไฟไม่แยงตาชาวบ้านด้วยครับผม
อ่า
ครับ
นะครับ ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีอย่างพี่ฝ้ายแบบนี้นะครับ ก็มาเป็นลูกค้ากับทาง Tt Auto Xenon นะครับ หรือว่าเป็น GPNE แอล อี ดี นะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ iPhone นะครับ จนถึงสิ้นปีนะครับ เดือนละหนึ่งเครื่องนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเดือนหน้าจะเป็นของใคร เดี๋ยวเราตามไปดูเลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคร
ครัับขอบคุณคร
บ ขอบคุณครับพี่
ับ